เอาแต่ว่าเอาทั้งนักห้องเขาในตัวในทางนี่เอาจะไหนเนาะลงแข้งลงขาแล้วมาเนาะเอาทั้งผู้บ่าวคนนี้โอ้ใส่แว่นเดี๋ยวรอนะคนนี้ก็ได้เจ้าเจ้าเจ้าคือเก่าเนาะหักแพ้กันคือเก่าเนาะเอาซื้อได้ขายมันเออเนาะเอาทั้งพี่ทั้งน้องเขามาแข่งพนันทุกวักส่วนเนาะเอาโตสุดๆเลยเด้อเนาะเอายกก้นเด้อเอายอจอกกันแน่เอาคอยโซเลกันไปเรื่อยๆเนาะเอาตำจอกพร้อมเอาบริการถือว่าเอาที่เสียสละเวลาที่มีคุณค่าเนาะขอขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะเอาสำหรับวันนี้กระทั่งอ่าเอาทีมงานเนาะให้มาอาหารใส่ทั้งพี่ทั้งน้องเฮาเนาะกาสิเป็นทั้งอ่านี่แหละอ่าเปิดห้านใหม่อ่าหรือขึ้นเฮือนใหม่เออให้ซื้อได้ขายมาเด้อซะเด้อเอาสิเป็นทั้งงานขายโทรศัพท์เนาะให้ขายได้ขายดีเนาะขายแน่ดอกปีนี้ก็ถือว่าอันมี เอฟ ซี เนาะมาหลาย <laughs> เนาะแต่ละทุกฝั่งส่วนเนาะเอาสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมือสันมาดีเอามือจบมืองามมือหนึ่งเนาะเออนอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนอ๋อเอาทั้งอาชีพทั้งอาทั้งอาเจ้าภาพเพิ่นเนาะอาชีพทั้งทานกิ่งเนาะและก็พร้อมด้วยก็สิเอาทั้งอานภรรยาเพิ่นทั้งครอบครัวเพิ่นก็สิเป็นทั้งอาสุดาเอ้ยเนาะยังสวยยังงามคือเก่าเนาะอาชีพทั้งอาเจ้าภาพเพิ่นก็ได้เนาะห่านก็งามงามเนาะเอาสิเป็นทั้งเจ้าของห่านก็งามคือเก่า <laughs> เนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็ขอให้ร่ำรวยสุขมานเด้อร่ำรวยร่ำรวยเนาะปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ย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 เอาได้ที่แล้วว่าจานบ่เออลานางเอ๋ยและพอแต่เปิดผากลางน้อผากลางคอยอุกอังแต่น้ำเมียเอ้ยลิ้นภายลายเงินคำเสียจังแม่นเมียของอายตำรวจจ้าจะเป็นใครบาดประกันออกมาก็ยังเล่นคือเก่าโอ้ยเด้น้องเฮ็ดจังไดน้อโมเจ้าเมียข่อยจังสีเศร้าเด้น้อเมียเฮา เออเออเอาไปเลยพ่อจานไปเลยบ่เอาขึ้นเลยบ่สนเนาะฝากตัวไหนเอาบัวซึนเอาเด้อเอาขออนุญาตทั้งพี่ทั้งน้องเรียกแขกท่านเพื่อภาคส่วนเนาะเอาบรรดาเมทัลเขาเด้อเฮ้ยเฮ้ออยากปาเดอยากปาเมียเดอยากปาเดอยากปาเมียเล่นไฟคิดหลายทีแต่คอยปาบ่ได้อยากคิดเสียได้ยอดปาเมียยังงามต้องโทรเอาตำรวจมาจับเมียมาจับเมียมาสั่งสัวข่าวอย่าบอกเด้อว่าแผนการของเฮาอย่าหูหรือเราย่านจะกินสากขเบือเมียของเขาจะฆ่าจะขายทุกเพียงใดก็หาเงินช่วยกันเมียของเฮาบอกคำควรสักอันมีแต่ระบันบีแต่เบิ่งลายมือแต่ละมือสังมาเป็นหมูแต่ละมือสังมาเป็นหมูเฝ้ารักกินไปในกอกเลือนเขาเลยนะไม่เคยหัวนะหัวได้แต่พวกกินเองก็ได้เด้ทั้งไออดบ่ได้หลายที่หลายเทื่ออดบ่ได้หลายที่หลายเทื่อเบื่อเลยแน่บ่มีเล่นไฟติดไฟไม่มีมือเป็นแปงจึงได้แจ้งได้แจ้งตำรวจแจ้มาจับพี่แต่ผิดกฎหมายก็มาเฮือนเท้าดีตำรวจมาแล้วหอดย้ำย้ำตำรวจมาไม่รู้คนถือผ้ากันแรงไม่ขนาดบางคนแล้วไปบังจะสาบางคนสราดแล้วไปนกย่อยเมียข่อยแล้วบางคนหัวใหญ่เราตัดสินใจกระโดดลงน้องน้ำหอดยามตำรวจมาจับหอดยามตำรวจมาจับเราว่าอาบน้ำยังบ่จะขึ้นยังบ่อยากเออให้สื่ออยู่ในหนองยาสันให้สื่ออยู่ในหนองยาสันงอยทัดที่ดอกกับพิงดอยแต่ตำยอดพน้องยอมแน่พอดียอดพน้องยอมแน่พอดีกระโดดที่กินดีเลยนอเงินทองอีดักเมียย้อนว่าหักเมียหักหลวดประจับมือจับไปค้างสัวข้าวอย่าจะเศร้าเร่นไปหอดยามจะออกคุกเพียงแปลงคนทุกกระเพียนใส่จัดงานตอนฮับยิ่งใหญ่จะจัดงานตอนฮับยิ่งใหญ่ข้าเป็ดข้าไก่สู่ขวัญในเปิ้นนั่นดีเฮ็ดบ่ดีบ่ได้ข้างหลังไอ้หวังดีไปก่อนแม่กับก้อนข้าเศร้าได้ไปเนื้อไอ้ส่วนคัดไปดอกสิยับเปียดจะไปคัดไปดอกสิยับเปียดจะไปอาสุรงของแม่สู่วัดบุญน้องสู่วันพุทธเด้อน้อง เจ้าเจ้าจ้า.